สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังอยู่บ้านเพชรลำดวนรวมศิลป์เนาะ อันนี้กำลังเอาฉากออกไปรื้อเนาะ ไป เฮาไปเบิ่งฉากกัน ฉากเก่าของเพิ่นเนาะ ตอนนี้ผมก็เพิ่งมาอยู่นำเพิ่นปีแรกเนาะ ฉาก อันนี้สิเป็นฉากเพชรลำดวนเนาะ ฉากเก่าเพิ่น ฉากเก่าเพิ่นครับผม ครับ อันนี้เป็นดอกลำดวน ดอกไม้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ ดอกลำดวนนะ เป็นฉากเก่าเพิ่น เป็นฉากเก่าครับ สิได้รื้อออกใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะ สิรื้อออกใหม่ อันนี้เป็นฉากเก่าปีที่แล้ว เห็นบ่นั่นพี่น้อง เป็นรูปเพชร รูปเพชรฉากเก่าเพิ่น เพิ่นกะรับวงน้อยๆ อะครับผม บ่ได้ใหญ่ เฮ็ดตามราคาเงิน ตามกำลังเงินเจ้าภาพนี่แหละครับผม บ่ได้เฮ็ดหลายเนาะ อันนี้สิเป็นบ้านเพิ่น บ้านแต่ตำอิฐเพิ่นนี่แหละครับผม ครับ อันนี้เป็นฉากเก่า ฉากเก่าเนาะ ฉากเก่าเพิ่น สิได้มาโมดิฟายใหม่ มาปัดฝุ่นปัดหยัง เพิ่นเก็บไว้ในบ้าน ครับผม อันนี้ก็สิมาเฮ็ดใหม่ ติดตามชมแหน่เด้อ หมอลำอีกสักวงหนึ่งทางเมืองศรีสะเกษ วงเพชรลำดวนรวมศิลป์ ฮักน้อยๆ แต่ขอให้ฮักนานๆ นะครับผม เป็นหมอลำเมืองศรีสะเกษนะครับผม นี่เป็นฉากเก่า